สวัสดีครับน้องเค้กครับผม
ก็ไกลเกินนี่ก็สวัสดีพี่พีแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่พี
สวัสดีครับวันนี้มีอะไรมาอวด
ครับผม
FC กัน
วันนี้เรามีเป็นรถยุค เก้าสิบเลยครับพี่พีตอนนี้จะเกิดแล้วผม
ช่วงนี้มาบ่อยเนาะ
นี่เป็นถูกต้อง และบอกเลยว่าสวยทุกคันงดงามทุกคันครับผมวันนี้เรามีเป็น Toyota Corolla พี่พีปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คันนี้ Top สุดในรุ่นเป็น หนึ่งจุดหก Glxi ด้วยครับพี่พี
สุดยอดเลย
คันใช่
ตัวนี้เป็น Twin Cam สิบหก วาล์วด้วยนะครับเป็นตัว
ครับพี่พี
Top สุดและตัวปรับไฟข้างหน้าตรงคอนโซลก็มีด้วย
โอ้โห Top สุด
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่า
จัดไปครับพี่
มือเดียวป้ายแดงเป็นยังไง
โอเคครับผม
วิ่งแสนสี่น้องเอ็ก
โอ้โห
พี่บอกเลยเหมือนซื้อมาจอด
โอเค
เป็นรถบริษัทนะเจ้าของแล้วจดที่โรงงานนะครับนะครับ
ครับผม
คนที่ได้ต่อไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆน้องเอ็ก
ครับผมเขารักของเขาครับ
มาดูกันครับเป็น Toyota สามห่วงนะครับหนึ่งเก้าห้า Auto หนึ่งจุดหก Glxi นะครับเป็น Limited แล้วก็เป็น Twin Cam สิบหก วาล์วด้วย
ครับผม
เก้าสิบ รู้กันดีครับผม เอางี้ดีกว่าทะเบียนอย่างเดิมเลยนะทอทงออ่างน้องเอ็กเอ๋ยนะครับทะเบียนไม่มีจดใหม่ครับ
ครับผม
รถเดิมทุกกระเบียดเลยนะครับผมถ้ารถดีแล้วไปใส่ป่านะครับ
แอะ
มาดูนี่ก่อน ดูยางซะก่อนน้องเอ็ก
ครับพี่
นี่มิชลิน
มิชารีนครับพี่
มิชลินครับผมโอ้โหลิ้น
ครับผม
ลิ้นไม่ค่อยดียังใหม่ๆเลย
<laughs> ครับผม
ดูนี่ซะก่อน เอาง่ายๆดีกว่าน้องเอ็กดูสันประตูดีกว่า ดูเส้นประตูนี่นะฮะ ดูดิฮะ
อืม
ตรงไหม
ตรงนี้ครับผม
ตรงกว่านี้ก็ต้องไม้บรรทัดแล้วฮะดูท้ายซะก่อน นี่ครับ หนึ่งจุดหก Glxi Auto นะครับสวยอย่างมากๆเลยนะครับรถเดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยจริงๆบอกให้ โอ้คันนี้สวยจริง
ครับพี่
สวยแบบ สวยโดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นนะครับยิ่งกว่าส้มหยุดอีกฮะ มาดูมาดูเส้นฝั่งนี้ นี่เป็นยังไงอ่ะโอ้โหฝั่งนี้ยิ่งชัดเลยน้องเอ็ก
ตายเถอะ
นี่เลยฮะ โอ้โหนี่ใครเอาคัตเตอร์มากรีดไว้ปะเนี่ย
<laughs>
คมดิกดิก
ครับ
ดูด้านข้าง นี่ครับมาดูภายในดีกว่าภายในนี้ตกใจแน่นอนเลย
ครับผม
แผงประตูส่งเข้าประกวดเลยนะครับผมดูผ้าซะก่อนน้องเอ็ก
ครับพี่พี
โอ้โหใหม่มาก
บอกผ้าใหม่มากนะรถ โอ้โห
คือ ได้เอาก้นนั่งหรือเปล่าดีกว่านี่นั่งยองๆขับรถปะเนี่ย
จริงๆพี่
ดูดิฮะกำมะหยี่ยังไม่สาดยังไม่แบบยังไม่แบนเลยนี่รถเดิมมากๆเลยนะกระจกปรับข้างไฟฟ้านี่ตัวท็อปจะมีตัวนี้ที่ปรับไฟด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็พรมสปาโก้ด้วยนะครับพรมแต่งด้วยดูดิฮะดูไมค์ซะก่อนเท่าไหร่ฮะ
คือแบบ ครับผม ว่า
แสนสี่
ครับผม
ดูคอนโซลเลยฮะสวยไหม
ครับพี่สวยพี่เรียบเนียนมาก ไม่มีแตกลายงานครับผม
รถอย่างนี้นี่นะชอบมาอยู่ที่เราเนอะ
ถูกต้อง
นี่ครับตรงนี้นี่สำคัญเลย ตัวนี้จะมีระบบปรับ aerodynamic เดี๋ยวฮะตัวเนี้ย เป็นตัวปรับลมให้แอร์ไม่เคลื่อนที่เห็นไหมฮะ
โอเคครับพี่
aerodynamic
<laughs>
ไม่ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับ
ครับผม
กระดาษกระดาษเสียบนี่นะครับผมแผงประตู
เออ โอ้
ดูสิครับเนี่ย โอ้โหสวยจริงๆนะโอ้ย
พี่รู้ว่า
aerodynamic ฝั่งนี้ก็มีนะฮะ
<laughs>
ได้อยู่ครับผมนี่ฮะสวยจริงๆครับรถเรียบร้อย front เป็น เจ วี ซี ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะฝั่งนี้ก็สะอาดเหมือนกัน โอ้โหเอ็กเอ๋ยดูสิฮะ ขอดูเบาะหลังหน่อยครับหลังพระนครวันนี้ไม่ได้ยินเสียงเลย น้องหลังเรา วันนี้งานเยอะมากๆนะครับน้องหลังเราอาจจะคอแห้งนะครับวันนี้
ครับพี่
ดูเลยก่อนนี่เบาะหน้าเราด้านหลังดูดิหน้าก็สวย หลังก็สวย
หลังก็งามครับผม
เห็นไหมครับน้องเอ็ก ดูซะก่อน
อืม
เอฟ ซี จ๋า
เหมือนเขาไม่ได้นั่งจริงๆนะพี่
ใช่ฮะเขานั่งยองๆนะเชื่อผมนะฮะคนขับก็นั่งยองๆเบาะหลังก็นั่งยองๆด้วย
เขาน่าจะปวดท้องนะพี่ถ้าอย่างนั้นนะครับผม
ก้นไม่น่าจะโดนเบาะครับไม่งั้นไม่งั้นไม่เป็นอย่างนี้นะครับถูกไหมรถคิดดูกี่ปีแล้ววิ่งแสนกว่าโล
ต้องพี่
ตายแล้วไล่ฝ้าหลังก็ยังมีอยู่นะครับคันนี้น้ำมันด้วยไม่แก๊สนะจ๊ะ
อืม
สองห้าหกเจ็ด
โอ้โหยาวๆครับพี่
ใช้ถึงศตวรรษหน้าไปเลย
ต้อง
ขอดูห้องเครื่องหน่อยครับน้องหลัง ห้องเครื่องนี่บอกเลยว่าสวยสะอาดอย่างมากๆดูคานหน้าซะก่อน สติกเกอร์ยังอยู่เลยอ่ะแม่เจ้าโหยโหย ดูดิฮะตัวลงตัวเลข แล้วก็หม้อน้ำ
พี่นี่จะตลกไปไหนนะครับพี่พี่
เอ๊ะครับ เอ๊ะขำอะไรพี่เนี่ยสติกเกอร์นี่ครับผม
ครับผม
เดิมจริงนะแต่ไม่เล่นไปดูเลยฮะ บอกเลยว่าคันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในดวงใจของ เอฟ ซี เราอีกหลายๆคนนะแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะ
ก็
ไอเฮียนี่ขายไปน้ำตาไหลไปนะ
ใครที่เล็งไว้ต้องรีบครับผม
ไอเฮียบอกว่า เสียดายมากแต่ก็ต้องจำใจขาย
ครับพี่ ถูกต้อง
นะครับเพราะรถที่บ้านหลายคัน มาดูกันนะครับว่ามันจะ สตาร์ทหวานเจี๊ยบยังไง คันนี้ไม่ได้ฟังเสียงเลยอะลืมอ่ะสตาร์ทหน่อยสิ เอ็กก็ไม่เตือนพี่เลยนะ
เพลินจัดครับผม
เนี่ยแล้วก็รีวิวไป
เล่นมุกกันเยอะเลยครับพี่
เนี่ย
โอ้โหตีชึ่งครับผม
โอ้โหเสียงนี่แทบไม่ได้ยินเลย
เครื่องเสียงครับผม
อะไรนะพี่ว่าไงนะครับ
เครื่องเสียง เจ วี ซี ด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่
รอตั้งนานพูดแค่นี้ มา
ครับผม
โตโยต้า นะครับสามห่วงโอ้โหสวยแบบ ทุกกระเบียด สวยจริงๆ สวยจริงๆกันเลยทีเดียว มาแล้วจ้าน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี
โตโยต้า Corolla ปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับ หนึ่งจุดหก Glxi นะครับ
ว้าว
Limited นะครับผมน้องเอ็กซ์ไฟท้ายขาดไปดวงหนึ่งนะเนี่ย
ครับพี่เดี๋ยว
มาใหม่สดๆเลย
ครับผมถูกต้อง
เดี๋ยวมาเปลี่ยนให้นะครับดวงหนึ่งไม่กี่บาท
เพิ่งเพิ่งเอาไปทำไมครับ
ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่ะคันนี้เท่าไหร่ดี
คันนี้จัดไปแค่หกหมื่นเจ็ดพันบาทพอพี่พีราคานี้
ตกใจสะเทือนใจพูดจริงปะเนี่ย
พี่ครับผมพูดจริงครับผมเราไม่เคยพูดเล่นอยู่แล้วผม PP Auto Car จัดให้ครับพี่
สามห่วงนี่บอกให้ว่าสภาพที่หายากมากๆนะ
ถูกต้องครับ
หกหมื่นเจ็ดหกหมื่นเจ็ดตามใจน้องเอ็ก
จัดไปครับพี่
อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ อี พี หน้าเรามีอะไรกันนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
จัดไปครับผม